ไบร์ทวาดรูปอะไร
ปักลูกพ่อ
เนี่ยนะวาดรูปพ่อ
ไหนลูกพ่อเนี่ยคนเนี่ยลูกพ่อ
เนี่ยนะ
ลูกพ่อได้ใหญ่มากเลยเนี่ย
เนี่ยนะวาดรูปพ่อ
ใช่ ลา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 
เนี่ยนะวาดรูปพ่อ
ใช่สิ
เหมือนไหม
เหมือนนะเดี๋ยวเราจะฉับ เจ้าเวียชื่อกาชัก
วาดรูปอะไรนะ
ว่าลูกพ่อ
อ๋อเหรอ
ใช่ ว้า ฝามาว่ากัน
วาดรูปพ่อ
ฝามาว่ากัน ฝา มาว่าแต่งงานกัน
มาแต่งตัวก่อนแล้วค่อยถ่ายใหม่
ฝาไอ้พ่อลูกพ่ออันนี้
ใครจะเขียน
พ่อเขียน
เอาไบร์ทต้องวาดรูปพ่อสิไปวาดรูปพ่อไป
ฝามา มาวาด มาวาดเลย พ่อวาด มีกัน
วาดรูปอะไร
ลูก
ฮะ
พ่ออันนี้ วาดไว้ทำให้ดูมา
เนี่ยนะวาด
ใช่
อืม อืม โอ้ยหักเลย
ฝา
หักแล้ว
พ่อแปรงฟันได้แล้วค่ะ
เอาโอเคโอเคโอเค
พ่อแปรงฟันได้แล้วค่ะ